ໄຂ້ຂຶ້ນແບບຄີງຮ້ອນແຮງໆ ແລ້ວກໍແບບເມື່ອຍ ເພິ່ນວ່າ ສີ່ສິບ ແມ່ນບໍ່
สี่สิบ
ຂຶ້ນແຮງ
ไข้แล้วก็ปวดต้นปวดโตแล้วนะ
มีไข้น้อยหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็ปกติบัดนี้
ปลาร้านี่ก็แม่นกินสองเม็ดเนาะทุกคน เอ่อ อาการตอนนี้แม่น สบายดีทุกคน อยู่กับ Singnoy อีกเช่นเคย มื้อนี้เนาะเราจะมาอัปเดตอาการหลังที่เราสักวัคซีนต้านโควิด สองพันสิบเก้า เป็นวัคซีน Johnson and Johnson นั่นเองเนาะ สักเข็มเดียวเท่านั้นทุกคน อ่า Singnoy สักวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเจ็ดนั่นก็แม่นมื้อนี้เนาะ ซึ่งสักช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงปลายหน่อยหนึ่งเนาะ ตอนนี้แม่นเวลา อืม หกโมงปลายแล้วเนาะ แต่ว่าแบบตะเว็นหั้นน่ะก็ยังบ่ทันได้ตกดินเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันยามไร่ยามนา ก็อาการอัปเดตเลยเนาะ เริ่มแบบทำอิฐก็ สองสาม ชั่วโมงแม่นปกติ แต่ว่าตอนนี้เนาะ ไข้ ไข้ขึ้นแบบคีงร้อนแรงแรง แล้วก็แบบเมื่อย เมื่อยหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็มีอาการหนาวสั่นๆ แล้วก็ Singnoy ก็โทรไปปรึกษานำแพทย์ที่เป็นเอื้อยอยู่โรงหมอเนาะ เพิ่นก็ว่าให้กินยาปาราก่อนเนาะ เออ หลังจากกินข้าวแล้วก็อัปเดตอาการเรื่อยๆ ซึ่งคิงร้อนทำอิฐหั้นแม่นสี่โมงน่ะ สี่โมงหั้นแบบคิงร้อนซื่อๆ แต่ว่ายังม่วนซื่นร่าเริง แต่ว่าคิงเริ่มร้อน แล้วก็ผ่านไปสองชั่วโมงเนาะ เมื่อย เริ่มสั่น อันนี้แม่นใส่ชุดนอนอาบน้ำแล้วเนาะ Singnoy อาบน้ำตั้งแต่ตอน อั่น ห้าโมงปลายพู้นเด้อ เพราะว่าย้านมันเป็นแบบอิหยังไข้แรงหั้นน่ะ จะอาบน้ำบ่ได้หั้นน่ะ เออ ก็เลยแบบ แต่ว่าตอนอาบนี่บ่ได้สั่นบ่ได้หยัง ก็มีแต่หนาวๆซื่อๆ คือแบบอากาศเปลี่ยนจั่งซี้นะ แต่ว่าตอนนี้แม่นหนาวเนาะ Singnoy จะไปถามแต่ละคนที่ไปสักพร้อม Singnoy อีกนำเนาะว่าจะเป็นแนวใด แต่ว่าเดี๋ยว Singnoy จะไปกินข้าวก่อนเนาะ แล้วก็กินยา ตอนนี้ Singnoy ก็กินข้าวแล้วล่ะเนาะ กำลังจะกินยา ก็เป็นปลาร้านั่นเองเนาะ กินสองเม็ดเลยเนาะ เพราะว่า เอ่อ มันจั่งแบบช่วยลดไข้ได้หลายหั้นนะ กินข้าวได้น้อยเดียวเนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบ อ่า เบื่อๆอาหาร กินได้น้อยเดียว กินน้อยหนึ่งก็แบบอิ่มๆล่ะ เรามาอัปเดตเนาะ มื้อต่อไป ซึ่งตอนนี้ก็ขออนุญาตไปพักผ่อน นอนพักผ่อนก่อนเนาะ บ่ไหวแรง เริ่มวินหัวแบบเจ็บหัวขึ้นมาล่ะ สาวเพิ่นมากวดให้ ย้านบ่ดีขึ้น เพิ่นว่า สี่สิบ แม่นบ่
สี่สิบ
ขึ้นแรง Good morning ทุกคน มื้อใหม่แล้วเนาะ อาการไข้ยังไข้อยู่แต่ว่าบ่ไข้แรง แล้วก็กินข้าวกินยาแล้ว ปลาร้านี่ก็แม่นกินสองเม็ดเนาะทุกคน เอ่อ อาการตอนนี้แม่นวินหัว ปวดเมื่อยนำตัวเนาะ ไข้นี่ก็แบบบ่ไข้แรงแต่ว่าไข้อยู่เนาะ ฟังจากเสียงก็แบบ <coughs> แล้วก็แบบเบื่ออาหาร Singnoy ก็กินต้มข้าวเนาะ แบบมันบ่อยากหยำบ่อยากหยังเป็นเมื่อยๆมื้อนี้ก็คือสิอยู่ชุดนี้แหละ สิไปนอนเนาะกินยาแล้วสิไปนอนมันเมื่อยทุกคนแบบมันบ่มีอารมณ์เฮ็ดหยังแล้วก็ปวดเมื่อยตนโตหนักหัวหนักโตเนาะวินเลยอยู่ก็จะไปนอนล่ะถ้าว่าบ่ายๆดีขึ้นก็จะมาอัปเดตใหม่เนาะ ทุกคนอาการดีขึ้นหลายแล้วตอนนี้เนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ห้าโมงแลงเนาะ ซึ่งว่า Singnoy หั้นอาบน้ำตั้งแต่ช่วงสิบโมงเก้าโมงสิบโมงนี่แหละ ตื่นนอนแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็กินข้าวเพลแล้วก็ไปนอนต่อเนาะ แล้วก็ลุกมาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่หน่อยหนึ่งก็เลยมาอัปเดตใหม่เนาะ นี่ก็เป็นช่วงแลงๆก็อาการก็บ่มีไข้แล้ว แล้วก็บ่ค่อยวินหัวบ่ค่อยปวดตัวเนาะ แบบสดชื่นขึ้นหลาย ทั้งสีหน้าแล้วก็สำเนียง เออ แบบมันโอเคขึ้นหลายเนาะ เราก็ไปทาลิปสติกมาหน่อยหนึ่ง <laughs> ให้มันมีสีสัน เพราะว่าเราบ่ได้แต่งหน้าแบบเราไข้เราหยังแล้วมันบ่มีอารมณ์ทุกคนแบบ Singnoy ตอนเช้าๆน่ะแบบ เออ แบบบ่ไหวเลย แต่ว่าแบบมาตอนแลงๆนี่แหละโอเคเนาะ แบบมันสดชื่นขึ้นหลาย เรามาฟังเบิ่งมื้ออื่นอีก มื้ออื่นน่าจะแบบคือธรรมดาเลยแหละ Singnoy ว่าเนาะ สบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้าเนาะ มื้อนี้แม่นมื้อใหม่แล้ว Singnoy ก็จะมาอัปเดตอาการเนาะ ซึ่งว่ามื้อนี้สดใสกว่าเก่าเบิ่ง แต่งหน้าแต่งตัวเรียบร้อยเนาะ เตรียมจะไปเวียกอยู่นอก อ่า อัปเดตอาการเลยเนาะ มื้อนี้แม่นปกติเนาะ บ่เป็นไข้บ่เป็นหวัดบ่เมื่อยบ่ปวดตนโต แล้วก็อาการก็กินข้าวแซ่บแบบธรรมดาทั่วไปเลย เป็น Singnoy ปกติเนาะ แบบบ่แพ้บ่อิสัง สดชื่นสดใสคือเก่าเนาะ แล้วก็ อ่า ดีขึ้นหลายเนาะ อ่า จากที่ว่า Singnoy เป็นร้อนในน่ะ ก่อนจะไปสักวัคซีน แต่ว่าสักมาแล้วรู้สึกว่าอาการที่เป็นร้อนในแบบเราเจ็บในปากหั้นเดะ มันดีขึ้นทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้หั้นน่ะ อาทิตย์หนึ่งน่ะ ไปซื้อยามากินแล้วก็บ่ดีขึ้น แต่ว่าสักไปล่ะรู้สึกว่าเออ มันเฮ็ดให้ภูมิต้านทานในร่างกายเราหั้นน่ะ เป็นการไปกระตุ้นขึ้นมาให้แบบ เออ ร่างกายเรารู้สึกแข็งแรง รู้สึกแบบ เออ ดีในร่างกายหั้นน่ะ เออ Singnoy ว่าโอเคเดะ เพราะว่าแบบสักวัคซีนเนาะ มันก็เฮ็ดให้ภูมิต้านทานในร่างกายของเราหั้นแข็งแรงขึ้น ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ เดี๋ยว Singnoy จะไปเวียกจักหน่อยเนาะ แล้วก็จะไปถามแต่ละคนที่ว่าไปสักนำ Singnoy เนาะ อาจจะถามแบบถามแม่ถามน้าสาวเนาะ อืม ว่าเพิ่นมีอาการแนวใดแหน่ มาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะว่าแต่ละคนหั้นมีอาการแตกต่างกันแนวใดเนาะ อ่ะเดี๋ยวจักหน่อยเรามาอัปเดตกันเนาะ เราจะมาถามน้าสาวเนาะผู้ที่ไปนำกันว่าเออ ไปสักวัคซีนเป็นแนวใดมื้อวานนี้
ปวดโต เจ็บหัว แล้วก็ปวดแขน
ปวดแขน บ่ไข้บ่
บ่
เออ โอเคเนาะ
ปวดซื่อ
แสดงว่าบ่ได้เป็นหยังแรง มีแต่ปวดตัวซื่อๆ
อืม แม่น
อ่า นี่ผู้นี้แม่นน้องสาว Singnoy เนาะไปสักนำกัน มีอาการหยังแหน่ไปสักวัคซีนมา
มันก็แบบไข้แล้วก็ปวดตนปวดตัวหั้นนะ
เออ ปวดตนปวดโต มีแต่แนวนั้นเนาะ แล้วตื่นเช้ามาก็เป็นปกติบ่
แม่น
อ๋อ โอเค แสดงว่าส่วนหลายนี่วัยรุ่นนี่แม่นไข้เนาะ
เพราะว่า
จะได้ยินเสียงรถแหน่เนาะ เพราะว่าเราอยู่ใกล้แคมทางนี่ อยู่ใกล้แคมทางเนาะ อันนี้แม่นเจ้าของร้าน เพิ่นทันสักสองเข็มเด้เพิ่นว่า
เราต้องได้ซักหั้น เพราะว่าเราอยู่ในเสี่ยง เพราะว่ารถโดยสารมาแวะร้านเรา ถ้าเราบ่ซักมันอยู่ในความเสี่ยง
แม่นเนาะเออๆเจ้ามีอาการหยังอยู่บ่เจ้าสักสองเข็ม
เพราะว่าคนโดยสารลงมาหลาย บ่ เพียงแต่ว่ามันกินข้าวแซ่บโพด ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นแรงแรง
<laughs> เอฟเฟกต์อันนั้นคูณสองเลยว่าติ สบายดีมื้อใหม่ทุกคน ทำอิฐว่าจะปิดแต่มื้อวานเนาะ แต่ว่าเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่คาเวียกก็เลยบ่ได้ถามแม่ มื้อนี้ก็อยู่กับแม่แล้วเนาะ ไปสักวัคซีนมาเป็นแนวใดแม่
เป็นปวดปวดโตแล้วก็เจ็บหัวจักหน่อยเนาะกินยาพาราแล้วก็รู้สึกดีขึ้น
มีอาการ อ๋อ บ่ไข้บ่
ได้มื้อ มีไข้น้อยหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็
อืม
ปกติบัดนี้รู้สึกสบายดีกว่าบ่ทันได้ซัก
อาการแบบธรรมดาเนาะ
แม่น
อืม แต่ว่าส่วนหลายหั้นวัยรุ่นไข้เขาเจ้าว่าเนาะ หลายคนก็เว้า แต่ว่า อ่า ผู้ใหญ่อิหยังนี่ธรรมดาเนาะแม่เนาะ
แม่นผู้ใหญ่ธรรมดา
อืม
ผู้เฒ่าผู้หยังธรรมดา
โอเค
แต่ว่าพวกวัยรุ่นนี่รู้สึกว่าไข้ผิดปกติ
อืม อ่ะ เราก็จะมีส่ำนี้เนาะ คลิปนี้ก็ Singnoy ก็จะมาปิดคลิปกันเลยเนาะ ก็มาอัปเดตอาการสักวัคซีนเนาะ ก็แต่ละคนก็ได้มาแลกเปลี่ยนกัน บางคนก็เป็นไข้ปวดเมื่อยตนโตก็มาอัปเดตกันเนาะ ซึ่งคลิปนี้ก็จบลงแล้วทุกคน ไผที่ว่าเบิ่งแล้วมีอาการไปสักวัคซีนหั้นเป็นแนวใดเนาะ หลังจากที่สักแล้วก็มาอัปเดตกันในคลิปนี้แหน่เด้อ สบายดีเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ